สวัสดีครับ ZoLKoRn Vlog วันนี้ผมมีเมนบอร์ดในตระกูล เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ อี จากทาง ASRock มาพรีวิวให้ได้รับชมกัน และถือว่าเป็นเมนบอร์ดโมเดลหนึ่งที่มีการถามถึงกันค่อนข้างบ่อย ว่าถามผม เออ มันเป็นยังไงบ้าง ใช้งานได้ไหม โอเคขนาดไหน ความแรงปกติหรือเปล่า แรงเท่ากับบอร์ดตัวแพงๆที่ราคาสูงกว่านี้ไหม วันนี้เรามาดูฟีเจอร์ เรามาดูความสามารถของมันกัน และอย่างหนึ่งที่จะมาพูดถึงในช่วงต้นตรงนี้ก็คือการมาของ Ryzen เก้าพัน Series หลายๆคนก็กำลังเฝ้ารอเมนบอร์ดตระกูลใหม่ที่เป็นชิปเซ็ต แปดร้อย ซีรีส์จากทาง เอ เอ็ม ดี อย่างเช่น เอ็กซ์ แปดเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ แปดเจ็ดศูนย์ อี แต่ปรากฏว่าดูทรงแล้วเลื่อนแล้วล่ะนะครับ ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าจะมาวันไหนเมื่อไหร่อย่างไร ดังนั้นสำหรับใครที่กำลังสนใจเล็งๆ Ryzen เก้าพัน กันอยู่ คุณก็สามารถเลือกใช้งานเมนบอร์ดตระกูล หกร้อย ซีรีส์ได้ ไม่ว่าจะเป็น เอ หกสองศูนย์ บี หกห้าศูนย์ หรือ เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ และ เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ อี นะครับ เนี่ยตัวที่จะเอามาให้ดูวันนี้ก็จะเป็น ASRock เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ อี Steel Legend ถือว่าเป็นหนึ่งในตระกูลที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมาก โดยเฉพาะในยุค บี สี่ห้าศูนย์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ ถือเป็นเมนบอร์ดตลาดแตกเลย แล้วพอมาในยุค เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ อี ตัวนี้มันจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งด้วยราคาที่สามารถเข้าถึงได้กับเมนบอร์ดในระดับ High End ตัวบนๆเลยนะครับ ตัวหน้าตาแบบเต็มๆนี่มาในเอกลักษณ์หรือว่าแบบฉบับของความเป็น Steel Legend แบบเต็มๆ คือจะมาในโทนขาวดำหรือว่าบางทีออกสีเงินเงินตัดกับสีดำและลายพรางในลักษณะของดิจิตอลนะครับ ตัวเมนบอร์ดนี่เป็นเมนบอร์ดในขนาดมาตรฐาน เอ ที เอ็กซ์ Form Factor Layout ต่างๆก็ตามมาตรฐานเลย สล็อตแรมจำนวน สี่ แถว ตัวสล็อตแรมนี่ก็มี Steel Guard นะครับ เพิ่มความแข็งแรง รวมทั้งช่วยลดเรื่องของสัญญาณรบกวนไปในตัวด้วยเป็น shield นะครับ ตัว ซี พี ยู แน่นอนชัดเจน เอ เอ็ม ห้า ทุกโมเดล จะเป็น Ryzen เจ็ดพัน Ryzen แปดพัน หรือว่า Ryzen เก้าพัน ที่ออกมานะครับ หากว่าบางคนอาจจะได้เมนบอร์ดไปแล้วไม่สบายใจต้องอัปเดต BIOS หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดล็อตใหม่ๆนี่ไม่จำเป็นแล้วล่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่มีเป็นเจ้าของอยู่แล้ว ถ้าหากคุณจะใช้ Ryzen เก้าพัน ก็จะต้องทำการอัปเดต BIOS ก่อนนิดนึง แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าซื้อมาแล้วใส่ Ryzen เก้าพัน เปิดไม่ติดบางที อาจจะเป็นบอร์ดล็อตเก่าที่ BIOS ยังเป็นเวอร์ชั่นก่อนหน้าไม่รองรับ Ryzen เก้าพัน เมนบอร์ดตัวนี้ก็จะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า BIOS Flashback นะครับ Flashback ที่คุณสามารถอัปเดต BIOS ได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเปิดเครื่องหรือว่าไม่จำเป็นจะต้องมี ซี พี ยู ด้วยซ้ำเพียงแค่เสียบสาย ยี่สิบสี่ pin เอา ไฟล์ BIOS ใส่ thumb drive เปลี่ยนชื่อเป็น creative dot rom เสียบให้ถูกช่อง แล้วก็กดปุ่ม Flash BIOS เพียงแค่นี้นะครับ คุณก็สามารถอัปเดต BIOS ได้ รายละเอียดอื่นๆที่น่าสนใจก็จะเป็นเรื่องของชุดภาคจ่ายไฟที่จัดเต็มจริงๆนะครับ สิบเก้า เฟส ช่องสำหรับ SSD เอ็ม ดอท ทู มีมาให้มากถึง สี่ ช่องด้วยกัน ก็จะมีที่เป็น Gen ห้า Gen สี่ อีก สาม ช่องนะครับ มี Heatsink ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน แล้วก็เรื่องของพอร์ต ยู เอส บี ที่มีมาให้มากมายหลายช่อง หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วหลังจากที่ผมเคยให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของพอร์ต ยู เอส บี ว่าทำไมเราไม่สามารถใช้กันพร้อมทุกช่องได้ก็คือเรื่องของการแชร์เลน เดี๋ยวมาดูผมมีไดอะแกรมให้ชมว่าบอร์ดตัวนี้จากช่อง ยู เอส บี เห็นสีฟ้าๆจำนวนมาก มันมีการแชร์หรือว่าแย่ง bandwidth กันกี่ช่องอย่างไรกันบ้างนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาโดยรวมของเมนบอร์ดตัวนี้ และก่อนที่จะมาเจาะแบบเต็มๆ จุด by จุด เรามาดูข้อมูลภาพรวมจากทาง ASRock นิดนึงนะครับ ว่าเมนบอร์ดตัวนี้มันมีฟีเจอร์มีลูกเล่นอะไรกันบ้าง อันนี้ก็เป็นภาพรวมกว้างๆนะครับ ถือว่าครบถ้วนตามยุคสมัย และเป็นเมนบอร์ด high-end มี Wi-Fi แรม สี่ สล็อตรองรับความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก เหลือๆเลยนะ ก็เป็นเทคโนโลยีในยุคสมัยของ เอ เอ็ม ห้า นะครับ ก็จะมี พี ซี ไอ อี ห้า RAM DDR ห้า อ่าไม่อ่านี่นะครับ ก็รองรับเรื่องของ RAM Expo รวมทั้ง เอ็กซ์ เอ็ม พี ด้วยเช่นกัน อันนี้ก็ในแบบฉบับของ Steel Legend ถ้าหากใครที่ชื่นชอบบอร์ดธีมขาวหรือลายลายพรางดิจิตอลแบบนี้ก็น่าจะถูกจริตแน่นอนนะครับ ภาคจ่ายไฟ สิบหกบวกสองบวกหนึ่ง ก็คือ สิบเก้า เฟส สิบหก สำหรับ V-Core เอส โอ ซี ในส่วนของคนที่ โอ ซี RAM ตรงนี้ก็มีอีก สอง เฟส แล้วก็ วี ดี ดี Miss Phase นะครับ หรือสำหรับ ไอ จี พี ยู แล้วก็ตัว MOSFET เป็น ด็อกเตอร์ Moss นะครับ อันนี้ก็ควบคุมการทำงานในระบบดิจิตอลนั่นเอง ตัว พี ซี บี ก็ไม่ธรรมดานะ พี ซี บี ทาง ASRock ใช้ตัว พี ซี บี ในระดับ Server Grade ที่มีการสูญเสียน้อย แล้วก็มีเรื่องของสัญญาณรบกวนน้อย บอกว่าเอื้อหรือส่งผลต่อความสามารถในการ โอ ซี RAM ซึ่งบอร์ดตัวนี้การันตีมา up to เจ็ดพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์บวกเลยทีเดียว ตัว พี ซี บี ก็เป็น ทู โอ แซด นะครับ แปด layer เรียกว่าแข็งเป๊กเลยล่ะ แล้วก็เรื่องของแรมที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ up to เจ็ดพันหกร้อย แล้วก็ให้รูปมาในลักษณะของสี่แถว เดี๋ยวมาลองเล่นกันตอนรีวิวว่า เออ สี่แถวจะวิ่งได้สูงสุดมากน้อยขนาดไหนนะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยี Blasting โอ ซี Tuner ที่สามารถควบคุมผ่านตัวซอฟต์แวร์นะครับ หรือจะเข้าไปปรับใน BIOS ก็ได้ หลายๆคนคง ชื่นชอบลักษณะที่เป็น manual ปรับใน BIOS ดีกว่าอ่าแล้วก็เทคโนโลยี พี บี โอ Boost นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีจากทาง เอ เอ็ม ดี ที่ช่วยเพิ่มความแรงให้กับตัว ซี พี ยู นั่นเอง ตัวแรมนะครับที่บอกไปแล้วพูดไปแล้วว่ามี Steel Guard ที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรง และยังมีเทคโนโลยีพิเศษ วงจรป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ป้องกันเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิต โดยเฉพาะสำหรับใครที่บางทีต้องถอดแรมเปลี่ยนแรม แล้วปิดเครื่องยังไม่ได้ถอดสาย เอ ซี ก็ช่วยป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับตัวแรมได้นะครับ ในส่วนของ SSD เอ็ม ดอท ทู ที่ให้ชมไปคร่าวๆแล้วช่วงต้นเมื่อกี้ว่ามีรองรับ เอ็ม ดอท ทู Gen ห้า ด้วยนะครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็น SSD เอ็ม ดอท ทู Gen สี่ อีก สี่ ช่อง มี Heatsink ให้เพียงแค่ สาม ตำแหน่ง อีก หนึ่ง ตำแหน่งไม่มี Heatsink ให้นะครับ แล้วก็ทั้งหมดไม่มีการแย่ง bandwidth ไม่มีการแชร์ bandwidth กับอะไร ใส่พร้อมกันทั้ง สี่ ช่อง ไม่ทำให้ความเร็วของสล็อตการ์ดจอหรือสล็อต พี ซี ไอ Express อื่นๆ ลดลงแต่อย่างใด นี่ระบบเสียงก็จะมี Nahimic มาให้นะครับ เอาใจคอเกม ชิปเสียง เอ แอล ซี หนึ่งสองสองศูนย์ นะครับ จากทาง Realtek ก็มีทั้งในส่วนของเกี่ยวกับเรื่อง Surround เรื่องของการเล่นเกมที่มีโหมดพิเศษ จับตำแหน่งของศัตรูนะครับ ที่เราชอบพูดกันขำๆว่าโหมดโกง นั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งลูกเล่นทาง ASRock แถมตัวค้ำการ์ดจอมาให้นะครับ ยึดกับตัวเคสแหละ ยึดบนเมนบอร์ดในตำแหน่งเดียวกันกับรูยึดบนเคสนะครับ ก็ไม่เปลืองพื้นที่ไม่เกะกะ สวยงามดีตัวนี้ออกแบบมาถือว่าฉลาดในการออกแบบนะครับ เล็กๆ แต่ก็ได้ประโยชน์เรื่องของ อาร์ จี บี จัดเต็มไม่ต้องห่วงใครที่ชื่นชอบเรื่องของ อาร์ จี บี ก็มีเทคโนโลยี Polychrome นะครับ มาให้ปรับรวมทั้งหัวเชื่อมต่อ Addressable อาร์ จี บี สี่ ตำแหน่งด้วยกัน ระบบ Network ใช้ LAN Dragon สองจุดห้า กิกะบิต แล้วก็ยังมี Wi-Fi หก อี อีกด้วยนะครับ Wi-Fi หก อี นี่มีคลื่นความถี่นะครับ สองจุดสี่ แล้วก็ ห้าจี รวมทั้ง หก กิกะเฮิรตซ์ให้ได้ใช้งานนะครับ แล้วก็แยกกันอิสระ ยู เอส บี ในส่วนของ Front Panel มี ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง คูณ สอง หรือว่า ยี่สิบ กิกะบิต per sec มาให้ได้ใช้งานเช่นเดียวกัน ติดตั้งไดรเวอร์ง่ายๆ ถ้าเกิดว่าใครที่ขี้เกียจไปดาวน์โหลดเองหรืออะไร มีตัว BIOS มันจะจัดการให้นะครับ เวลาที่เปิดเครื่องขึ้นมามันก็จะโผล่ขึ้นมาทันที แล้วเราก็แค่ yes แล้ว next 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 นี่ที่พูดไป BIOS flashback สามารถ flash BIOS ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมี ซี พี ยู หรือไม่จำเป็นจะต้องเปิดเครื่องนะครับ ตัวฝาปิด ไอ โอ ด้านหลังขยับได้เพื่อความง่ายหรือยืดหยุ่นในการติดตั้งเข้ากับตัวเคส เพราะว่าบางทีมันไม่ได้ตรงเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากตรงนี้นะ รูปนี้ดูเลยนะครับ ยู เอส บี มีสีฟ้าบริเวณนี้สี่ช่อง บริเวณนี้สองช่อง แล้วก็มีสีฟ้าอ่อนๆ อันนี้สีน้ำเงินก็ได้ อ่า สีฟ้าอ่อนๆ เขียนอยู่ชัดเจนเขียนว่า สิบ จี อันนี้ สิบ จี แล้วก็ ยู เอส บี Type C ยี่สิบ จี นะครับ และอันนี้จะเป็น ห้า จี ห้า จี ห้า จี หรือว่า ยู เอส บี สามจุดศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ที่เป็น ยู เอส บี อ่ะ Type A เจ็ด ช่อง ส่วนสีดำนี้ชัดเจน อันนี้คือ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ เรามาดูไดอะแกรมของมันกัน ในส่วนของ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ หรือว่าสีน้ำเงิน นี่มีการแชร์กัน สาม พอร์ต วิ่งเข้าชิปเซ็ต หนึ่ง ชุด แล้วก็จะมีอีก นี่ สาม พอร์ต อยู่ไหนแล้ว อ้าว นะครับ เดี๋ยว ปัจโจนี่ สาม พอร์ต วิ่งเข้า ซี พี ยู หนึ่ง ชุด แล้วก็ที่เหลือจะเป็นอิสระช่องใครช่องมัน ย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ บอกได้เลยว่า สาม ช่องตรงนี้ อ่ะ มาดูของจริงดีกว่า นี่นะครับ มาดูจากตัวของจริง ก็คือ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สาม ช่องนี้แชร์กันเหมือนกับว่า ห้า จิกะบิต แค่นั้นเองเหมือนผ่านฮับนะครับ แล้วก็อีก สาม ช่อง หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ก็จะแชร์กัน แบนด์วิดท์รวมกันสูงสุดได้ ห้า จิกะบิต แค่นั้นเองกรณีใช้อุปกรณ์ความเร็วสูง ถ้ามาเสียบพร้อมกัน มันก็จะสลับกันวิ่ง วิ่งได้เต็มที่เพียงแค่ ห้า จิกะบิต เท่านั้น ส่วน สอง ช่องนี้อิสระต่อกันนะครับ สิบ จิกะบิต ของตนเองเลย แล้วก็ ยี่สิบ จิกะบิต ตรงนี้ก็ไม่แชร์กับ Front Panel ด้วยนะ Front Panel ก็อิสระของมันเองนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ อี มีชิปเซ็ต สอง ตัวด้วยกัน ส่วน ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สี่ ช่อง ก็แชร์เช่นเดียวกันนะครับ Back ไอ โอ นี่ก็จะมี LAN นะครับ มีช่องมาให้ สอง ช่องก็จริงแต่ตัวนี้ไม่ได้เป็น Dual LAN มีเพียงแค่ สองจุดห้า Gigabit LAN Audio แม้จะรองรับ เจ็ดจุดหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าต้องการใช้งานนะครับ <coughs> ในแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง เราจะต้องไปเสียบพ่วงจาก Front Panel บริเวณนี้นะครับ แต่ด้านหลังนี่ก็จะมี เอส พี ดี ไอ เอฟ เอาให้ด้วย แล้วก็มี Wi-Fi มีพอร์ตแสดงผลในส่วนของ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ Display Port ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ สวิตช์สำหรับ BIOS Flashback นะครับ ส่วน Clear CMOS มีสวิตช์ไหมเมนบอร์ดตัวนี้ก็คือไม่มีนะครับ Clear CMOS ต้องอาศัยผ่าน jumper หรือถ้าเกิดใครถนัดเรื่องถอดฐานก็จะถอดฐานสะดวก ตำแหน่งของมันอยู่ตรงนี้ การ์ดจอก็ไม่บังนะครับ Layout ของสล็อต พี ซี ไอ Express ก็ถือว่าออกแบบมาดี การ์ดถ้าเกิดว่ากินพื้นที่ สาม สล็อต ก็ยังเพียงพอที่จะใส่การ์ดอย่างอื่นบริเวณนี้ได้ จะใส่การ์ด ยู เอส บี หรือว่า Sound Card หรือจะมาที่นี่ก็ได้นะครับ สำหรับสล็อตตัวนี้ก็จะเป็น อ่า พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น สามจุดศูนย์ แล้วก็วิ่งเพียงแค่ เอ็กซ์ สี่ เท่านั้นเองนะ ส่วนด้านบนอ้อโทษทีด้านบนเป็น ห้าจุดศูนย์ นะครับ นี่พอพลิกมาแบบนี้ชัดเจนตัวนี้จะเป็น ห้าจุดศูนย์ ไม่มีการร้อยทะลุนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สามจุดศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง อันนี้เป็น สามจุดศูนย์ เอ็กซ์ สี่ นะ แล้วบริเวณนี้ก็จะเป็น Front Panel มี อาร์ จี บี แบบดั้งเดิม สี่ พิน มี Addressable นะครับ หนึ่ง ที่นี่ สอง สาม แล้วก็ไฟเลี้ยง ซี พี ยู แปด พิน สอง ชุด ขั้วพัดลมทั้งหมดมีกี่ตำแหน่ง หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม สี่ ห้า ตรงกลางมีไหม หก มีทั้งหมด หก จุด และทั้งหมดเป็นแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม หรือว่าเป็นแบบ สี่ พิน นะครับ SSD เอ็ม ดอท ทู ช่องนี้เป็น Blasting มีความเร็วสูงสุดก็ในระดับหมื่นกว่าๆ เพราะว่ามันคือ Gen ห้า ส่วนตรงนี้อีก หนึ่ง ที่ไม่มี Heatsink นะครับ เป็นแค่ Gen สี่ เอ็กซ์ สี่ และบริเวณนี้อีก สอง ช่อง Gen สี่ เอ็กซ์ สี่ นะครับ ทั้งหมดสามารถติดตั้ง Windows เพื่อบูตได้รวมทั้ง สล็อต พี ซี ไอ Express ก็สามารถ บูต SSD เอ็ม ดอท ทู หรือใช้การ์ด SSD เอ็ม ดอท ทู บูตได้เช่นเดียวกัน สิ่งที่น่าสนใจตอนรีวิวก็คือเรื่องของการ โอ ซี RAM นะครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องของความสามารถในการ โอ ซี ซี พี ยู หรือเรื่องของการ พี บี โอ นี่ผมพูดไปหลายรอบหลายครั้งแล้วว่า บอร์ดตัวนี้ราคาหมื่นกว่าบาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทโดยประมาณนะครับ ความแรงของมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างไปจากบอร์ด บี หกห้าศูนย์ ในราคา สามพัน สี่พัน บาท แต่สิ่งที่มันจะแตกต่างก็คือเกี่ยวกับฟีเจอร์ เกี่ยวกับเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อ เรื่องของสล็อต เรื่องของจำนวนช่อง SSD เอ็ม ดอท ทู เรื่องของจำนวนช่อง SATA ตัวนี้มี SATA สามจุดศูนย์ มาให้ สี่ ช่องนะครับ เรื่องของความสามารถในการ Overclock RAM เดี๋ยวเรามาดูกันตอนรีวิวว่าบอร์ดตัวนี้จะสามารถ โอ ซี RAM วิ่งแบบระเบิดเถิดเทิง เราจะได้เห็น bus เก้าพัน เหมือนที่ผมสาธิตหรือทดสอบให้ดูบนเมนบอร์ด บี หกห้าศูนย์ เอ็ม เอช ดี วี ทับ เอ็ม ทู หรือเปล่านะครับ ถ้าหากทำไม่ได้นี่อายรุ่นน้องเลยนะ ตัวนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันสำหรับใครที่กำลังมองหาเมนบอร์ดเพื่อใช้งานร่วมกันกับ ซี พี ยู ในตระกูล เอ เอ็ม ห้า จะเป็น เจ็ดพัน จะเป็น แปดพัน หรือเป็น เก้าพัน ตัวนี้ถือว่ามีความน่าสนใจ มีฟีเจอร์ทุกอย่างครบถ้วนในความเป็นบอร์ด เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ อี สมราคานะครับ อ้อ ให้ดูอุปกรณ์ bundle อีกนิดนึง ว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ ก็ต้องมีสายอากาศ Wi-Fi มีสมุดคู่มือ แล้วก็ตามสไตล์ ASRock ให้โปสการ์ดมาด้วย อันนี้ตีนตุ๊กแกสายรัดแกรกๆ มี keycap Steel Legend มาให้นะครับ แล้วก็อันนี้นี่ตัวค้ำการ์ดจอ อันนี้ก็จะเป็นสาย SATA และที่เหลือก็จะเป็นสกรูสำหรับยึด SSD เอ็ม ดอท ทู โอเคนะครับ น่าจะครบถ้วน ไม่น่าจะมีอะไรตกหล่นกับข้อมูลต่างๆ รายละเอียดทางเทคนิคทั้งหมดของเมนบอร์ดตัวนี้ ใครที่กำลังมองหาเมนบอร์ด เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ ใช้คู่กับ Ryzen เก้าพัน เจ็ดพัน หรือ แปดพัน ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ วันนี้ผมคงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาแวะเวียนกันเข้ามารับชม หรือถ้าหากถูกใจกดไลค์ไม่ถูกใจกด dislike อยากติดตามผลงาน Subscribe กดกระดิ่ง หรืออยากจะสนับสนุนก็สามารถร่วมสมัคร member ผ่านปุ่มจอยด้านล่างได้นะครับ วันนี้ก็คงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม บายครับ